สวัสดีท่านเดี๋ยวลงไปเอาปลาอีกนะท่าน เอ่อก่อนที่จะออกเดินทางไปลุยงาน เอ่อเดี๋ยวลงไปเอาปลา ช่วงนี้ก็จะได้ปลานะท่าน ปลาก็จะเป็นปลา ปลาใหม่อ่าข้าวใหม่ปลามัน ปลามันจะมันๆนะท่านเอ่อช่วงนี้ปลามันจะมัน นะเวลาเรากิน เอาไปย่างเนี่ยมันเยิ้มเลยพี่น้องเอ้ยอร่อย เนื้อปลามันจะอร่อยหน้านี้ ตามที่เขาพูดในสุภาษิตนั่นแหละ ข้าวใหม่ปลามันนะท่านช่วงนี้เป็นฤดูที่เกี่ยวข้าวนะท่าน อ่าหลายๆเจ้าเนี่ยเริ่มทยอยเกี่ยวข้าวกันแล้วนะฮะ เอ่อส่วนปลาก็มันจะออกมันๆเนาะช่วงหน้าแล้งเนี่ยปลามันจะมันนะท่าน เอ่อข้าวใหม่ปลามันตามที่เขาพูดนั่นแหละ มันสิแซ่บพี่น้องเป็นยามเขาไปปิ้งอะนะ สองตายายก็ เอาปลาไปขายนะท่าน เอ่อเอาปลาไปขาย ใครที่อยากจะซื้อปลาก็ มาที่บ้านสองตายายได้เลย นะ เออเขาขายตามตลาดโลโลร้อยเอ้ยโลละหกสิบ แต่สองตายายขายโลละห้าสิบบาท เออแต่ถ้าผมขาย ผมขายโลละเศร้า มันขายง่ายดี ถ้าโลละยี่สิบบาทเนี่ยแย่งกันหัวแตกพี่น้องเฮ้ย เอ่อเต็ม เต็มคุถังสีนี่ร้อยหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะ เพราะปลามันมีตลอดทั้งวันนะฮะ จะได้ปลาตลอดทั้งวัน เดี๋ยวไปเอาก่อน ก็ทำปลาแห้งเอาไว้นะท่านเมื่อคืนก็ ทำปลาแห้งเอาไว้ นะครับ ทำปลาแห้งเอาไว้ แล้วก็ทำปลาร้านะท่าน ถ้าปลามัน ถ้าปลาอันไหนที่มันเน่าก็เอาไปทำปลา ปลาอันไหนที่มันไม่เน่าก็ทำปลาแห้ง เออ สมมุติว่าเราเอาปลาขึ้นมาเนี่ยมันจะ มีระยะเวลาไม่นานนะท่าน มันก็จะเน่าเนาะ สามชั่วโมงไม่เกินนี้ สองชั่วโมงสามชั่วโมงเดี๋ยวมันจะเริ่มเน่าแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ทันนะ อันนี้ก็จะไปบ้าน สามพี่น้องนะท่านเดี๋ยวเอาปลาไป ไปฝาก แม่พี่บ่าวก่อนแจกจ่ายก่อน เอออาจจะไปฝากยายไลสักนิดนึง พอให้ได้ปิ้งกิน ไปไปดูว่าปลาได้เยอะหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวรอดูตอนเอาปลา รอดูนะท่าน อ่ะก็ได้ปลามาแล้วทุกท่านนี่ ได้ปลามาแล้วนะฮะ โอ้ปลาเยอะเลย วันนี้น่าจะทั้งวัน เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้สองตายายก็จะขายนะท่านอันนี้ไปแบ่งปันก่อน หลังจากนี้ก็ขาย ถ้าขายนี่ก็ได้หลายหลายบาทอยู่นี่ ได้อยู่เงินร้อยนี่
ผมคุณร้อยชาติ
เออได้เงินร้อยอยู่ถ้าขายนะ ไปเลาะขายนะทำ ทำถุงละซาว เออถ้าถ้าอยากขายง่ายโลละยี่สิบ
โอ้เป๊ะไหน
เออโลละซาวเลย
โอ้ละห้าสิบได้ เอาก็ต้องตักมาได้กัน
ไปทุกท่าน อ่ะก็ได้ปลามานะ อันนี้ก็จะเอาไปแบ่งให้อาน้องท่าน เออเอาแบ่งให้อาผมนะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำอาบท่าแล้วก็จะเดินทาง นะครับ ไปลุยงานวันนี้ นะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยแบ่งให้ แม่พี่บ่าวแล้วกันเพราะว่าเราจะไปลุยงานแล้วเราจะเอาไปฝากอาก่อน เดี๋ยวตอนเย็นมันมันมีเยอะตอนเย็นค่อยแบ่ง <sighs> เอา โอเคนะทุกท่าน อันนี้เอาไปฝากอานะ เออเอาไปฝากอาอยู่กุสุมาน อืม ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ